รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หารือสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าโคกไม้เรือค่ะอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสในการผลักดันนกปรอดหัวโขนเป็นสัตว์เศรษฐกิจ เพื่อสร้างสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวค่ะ นายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ลงพื้นที่ไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าโคกไม้เรือตำบลไพวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสประชุมหารือและรับฟังความคิดเห็น แนวทางการผลักดันนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจ เพื่อให้ประชาชนนะคะสามารถเลี้ยงนกกรงหัวจุกให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจและเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นให้ถูกต้องตามกฎหมาย และสอดรับกับนโยบายการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจและอัตลักษณ์ของท้องถิ่นตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
โดยคาดว่าหลังการปลดล็อกนกกรงหัวจุกซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมีการขยายตัวของผู้เลี้ยงที่เพิ่มขึ้นและสร้างมูลค่าของเศรษฐกิจในท้องถิ่น โดยโดยที่ไม่ได้ทำให้นกกรงหัวจุกสูญพันธุ์ อีกทั้งยังเป็นการขยายฐานองค์ความรู้และสร้างความเชี่ยวชาญในการหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี เพื่อพัฒนาสายพันธุ์นกกรงหัวจุกให้ดียิ่งขึ้น และจะสามารถลดจำนวนของการลักลอบจับนกป่าในระยะยาวด้วยครับ